อยู่ในสายนะคะ คุณวรุตคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสลินรัตน์ครับ
ค่ะ ดูการลงทุนดูเหมือนจะสัญญาณเป็นบวกในหลาย ๆ ตลาดนะคะ หุ้นสหรัฐก็บวกมา น้ำมันก็บวกแรงนะคะ คุณแชมป์แล้วพอเมื่อคืนนี้เห็นตัวเลขของทองคำก็บวกมาได้ด้วยเช่นเดียวกันวันนี้บ้านเราปรับเปลี่ยนมาก็บวกมาได้ ห้าสิบ บาท ทั้งหมดทั้งมวลในปัจจัยมันมาจากอะไรคะ ในส่วนของทองคำเองที่เป็นปัจจัยบวกได้ค่ะ
ครับ นักลงทุนเริ่มมีความหวังครับคุณเตยว่าการประชุมของเฟดที่แจ็คสันโฮในช่วงปลายสัปดาห์คุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดอาจจะไม่ได้มีการกำหนดไทม์ไลน์เกี่ยวกับการลดในส่วนของวงเงิน
อืม
คิว อี ที่ชัดเจนมากนักนะครับประกอบกับเมื่อวานนี้มีการเปิดเผยดัชนี พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและก็ภาคการบริการในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณย่ำแย่มากกว่าที่ตลาดมีการคาดการณ์เอาไว้ครับ
ค่ะ
ตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตเนี่ยต่ำมากกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์มีการประเมินเอาไว้นะครับแล้วก็ต่ำกว่าเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาส่วน พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการก็มีสัญญาณของการชะลอตัวลงหากไปดูเหตุผลจากการผลิตแล้วก็ภาคการบริการในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณชะลอหรือ drop ตัวลงก็มาจากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในฝั่งสหรัฐโดยค่าเฉลี่ยนะครับเจ็ดวันทำการที่ผ่านมาพบว่าจำนวนยอดผู้ติดเชื้อรายใหม่ทะยานขึ้นมาถึง
ค่ะ
หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อย
ค่ะ
รายครับก็ถือว่าเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับสัญญาณดังกล่าวทำให้หลายคนวิตกกังวลครับว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด
อืม
สิบเก้า ถ้ายังคงมีสถานการณ์แล้วก็มีแนวโน้มที่ยังคงสร้างผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐอยู่นะครับอาจจะทำให้เฟดลังเลที่จะมีการถอนหรือลดในส่วนของวงเงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะอ่าอันนี้คือในส่วนของเอ่อพรรคแจ็คสันโฮลปีนี้นี่เขาประชุมทางไกลใช่ไหมคะ เป็นแบบ video conference ใช่ไหมคะคุณวรุต
ใช่ครับเป็นการประชุมในรูปแบบ video conference แล้วก็น่าจะมีลักษณะของการปรับเปลี่ยนรูปแบบการประชุมนะครับมีการ
อืม
ก่อนหน้านี้เนี่ยมีลักษณะของการประชุมในลักษณะของการ discuss หรือมีลักษณะของการแสดงความเห็นโดยเจ้าหน้าที่เฟดและก็ประธานเฟดสาขาท่านอื่นๆด้วยแต่เนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า มียังคงระบาดอยู่ในฝั่งสหรัฐนะครับก็เลยเป็นลักษณะของการเว้นระยะห่างทางสังคมก็เลยทำให้มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบในการประชุมให้เป็นลักษณะหรือรูปแบบอื่นไปนะครับนอกจากนี้นักลงทุนก็จับตาครับว่าคุณเจอโรมพาวเวลประธานเฟดซึ่งจะหมดวาระการดำรงตำแหน่งประธานเฟดในช่วงต้นปีหน้าอาจจะไม่กล้าที่จะมีสัญญาณหรือมีการประกาศการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินในระยะเวลาอันใกล้นะครับซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยตัวหนึ่งครับที่กลับมาสร้างแรงหนุนให้ตัวราคาทองคำมีการดีดตัวแล้วก็มีการขยับขึ้นมาได้ค่อนข้างแรงเมื่อคืนนี้ครับ
ค่ะโอ้อันนี้ก็เป็นปัจจัยดูแล้วทิศทางยังต่อเนื่องไหมคะสำหรับเป็นแนวโน้มบวกแบบนี้ค่ะหรือว่าเป็นแนวระยะสั้นคะ
ครับ เอ่อ YLG ยังประเมินว่าเป็นระยะสั้นครับคุณเตย เพราะว่าการประชุมที่แจ็คสันโฮต้องบอกเลยว่ายังยากต่อการคาดการณ์
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าทางคุณเจอโรมพาวเวลเองนะครับ จะมีการแสดงมุมมองหรือแสดงท่าทีเอ่ออย่างไรนะครับ ก็เลยยังทำให้เมื่อราคาขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ราคาทองคำยังมีสัญญาณของการเอ่อชะลอในส่วนของการปรับตัวขึ้นต่อ แล้วก็ช่วงเช้าวันนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาบ้างในตัวราคาทองคำนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเอ่อเรายังมองว่าถ้าราคาทองคำในระยะสั้นนะครับ
ค่ะ
สามารถเคลื่อนไหวหรือว่าทรงตัวอยู่ในระดับสูงได้ หรือว่าแรงขายไม่มากนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีช่วงระยะเวลาที่ราคาทองคำจะขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ในระยะเวลาอันใกล้ ก่อนที่จะถึงการประชุมที่แจ็คสันโฮในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยให้จับตาดูว่าการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาของราคาทองคำถ้ายังยืนเหนือโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ เราประเมินว่าน่าจะเห็นในระยะสั้นราคาอาจมีโอกาสขยับขึ้นไปชนแนวต้านสำคัญบริเวณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ แต่ระดับ หนึ่งแปดหนึ่งสี่ เป็นต้านสำคัญของสัปดาห์นี้ครับ ถ้าราคายังไม่สามารถผ่านหรือยืนเหนือระดับดังกล่าวได้ แนะนำว่าอาจจะแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลดความเสี่ยง
อืม
เพราะว่าการประชุมที่แจ็คสันโฮ เอ่อ ยังยากต่อการคาดการณ์ครับ ถ้าเกิดเฟด
อืม
ส่งสัญญาณยืนยันเกี่ยวกับการถอนหรือการปรับลดวงเงิน
ค่ะ
คิว อี นะครับ มีไทม์ไลน์ที่ชัดเจนมากขึ้น ประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้ทองคำเกิดการพักฐานการปรับฐานลงมา คล้ายๆกับการปรับฐานหรือการอ่อนตัวลงมาในช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาด้วยได้เหมือนกันครับ
ค่ะตอนนี้ก็หมายความว่าเราก็เล่นสั้นไปก่อนก็คือประเด็นสำคัญคือจับตาดูการประชุมของเฟดที่ที่แจ็คสันโฮลนี่แหละเป็นปัจจัยซึ่งไม่สามารถคาดเดาได้ว่าจะไปไปไปทิศทางไหนด้วย เออก็ก็เลยเป็นประเด็นปัจจัยเข้ามานะคะแต่ว่าอื่นๆเนี่ยคือเห็นดอลลาร์ก็อ่อนค่าเราเรามองในส่วนของค่าเงินบาทอย่างไรคะสำหรับในส่วนของ
ใช่ครับ
YLG เองวันนี้
ครับ สำหรับค่าเงินบาทในระยะสั้นมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่ามากขึ้นนะครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ในประเทศมีสัญญาณบรรเทาเบาบางแล้วก็ดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยครับ เอ่อ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยทำให้หลายคนมองว่าเศรษฐกิจของไทยอาจจะเกิดการ reopening เศรษฐกิจหรือการกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้ง ก็เลยทำให้ทิศทางค่าเงินบาทเริ่มมีสัญญาณของการฟื้นตัวขึ้น
ค่ะ
เราเริ่มเห็นเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติกลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทย กลับเข้ามาเปิด long position ในฝั่งตลาดซื้อขายล่วงหน้าหรือตลาด tfex นะครับ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ดันให้ค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้นมา
ค่ะ
ซึ่งการแข็งค่าของค่าเงินบาทต้อง บอกว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดัน
อืม
ราคาทองคำแท่งในประเทศนะครับ เพราะว่าพอนำ
ค่ะ
Gold Spot ไปคูณกับค่าเงินบาทที่มีการลดระดับลงหรือมีการแข็งค่าลง ก็จะทำให้ราคาทองคำแท่งในประเทศเนี่ยขยับหรือปรับตัวขึ้นได้น้อยกว่าการดีดตัวหรือการฟื้นตัวขึ้นของราคา Gold Spot หรือทองคำต่างประเทศครับ
ค่ะนะคะ สุดท้ายนี้อ่าฝากทิ้งท้ายหน่อยค่ะ วางแผนการเทรดยังไง <laughs> อีกสักรอบหนึ่งสำหรับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ค่ะ
ครับ ครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้นะครับ เราแนะนำเป็นลักษณะของการลงทุนระยะสั้นครับเอ่อถ้ายังมีทองคำอยู่และยังไม่ได้ขายให้ดูแนวรับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ครับ ถ้าไม่หลุดก็สามารถถือต่อนะครับ ไปรอขายทำกำไรที่แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ เป็นในส่วนของโซนแนวต้านสำคัญ ทางนี้เนี่ยกรอบแนวรับแนวต้านที่เป็นเงินบาทก็ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเป็นแนวรับ แล้วก็กรอบแนวต้านอยู่ที่ระดับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเป็นแนวต้านสำคัญ อย่างไรก็ตามนะครับ
ค่ะ
การประชุมที่แจ็คสันโฮถือว่าค่อนข้างมีความสำคัญ และราคาทองคำอาจจะมีการแกว่งตัวหรือมีความผันผวนค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ดังนั้นแล้วนักลงทุนควรจะต้องวางแผนการลงทุนเอาไว้ล่วงหน้า
ค่ะ
ก็คือต้องคิดเอาไว้ล่วงหน้าเลยว่าถ้าราคาทองคำเกิดมีข่าวบวกผ่านขึ้นไปเราจะทำยังไงต่อ จะซื้อถัวเฉลี่ยไหม
อืม
เรามีทองคำในมือแล้วหรือยัง หรือว่าในทางตรงกันข้ามถ้าข่าวออกมาเป็นลบ
ค่ะ
เกิดราคา panic sell หรือทิ้งตัวลงมาแรงๆจริงๆ เราจะปรับพอร์ตหรือปรับ position การลงทุนของเราอย่างไร ตรงนี้ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนต้องคิดเอาไว้ล่วงหน้าเลยครับ
ได้ค่ะคุณแชมป์วันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณแชมป์คะ
ครับ ยินดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแชมป์วรุตรุ่งขำนะคะ พูดคุยกับ